สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั่วไทยนิวนะครับ ตอนนี้ของเราก็อยู่ที่จาริกธุดงค์กันที่ กำพวนนะครับกำพวน อำเภอสุขสำราญนะจังหวัดระนองนะครับ อำเภอกำเปอร์นะครับอีกสามสิบห้ากิโลนะครับจังหวัดระนองแปดสิบแปดกิโลนะครับ บรรยากาศยามใกล้ๆเที่ยงนะครับ
น้ำขึ้นเลยนะครับ
ยกถวายเลยครับ
น้ำขึ้นเลยนะครับ ครับผมสาธุครับสาธุครับ โอ้วางเลย
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับยกน้ำขึ้นเลยนะครับ ยกน้ำขึ้นเลยนะครับ ถูกต้มด้วยนะครับผมหลวงตาไม่รับเงินไม่รับปัจจัยนะครับ ยกน้ำขึ้นรอเลยนะครับผมอนุโมทนาครับสาธุครับสาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
เป็นอยู่ว่ามันจะตามมากันเป็นอยู่ว่าเป็นอยู่ หัวจำยังไม่ตื่นเสีย เป็นออกก็หก
ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นภูเขาเล็กๆนะครับ ทางขึ้นเขาเล็กๆ ก็มีศรัทธานะครับ คณะศรัทธา
ผมมาคอยโบกรถให้ชะลอความเร็วอยู่ที่ ไทย หัวควนบางห้วยฝั่งนะคะ
กู้ภัย กู้ภัยสุขสำราญนะครับ กู้ภัยสุขสำราญระนองก็ได้ช่วยกันกวาดนะครับ กวาดเศษหินนะครับ
ได้ดิพอสะพานนี้
แล้วอีกลูกไปไหนที่แกเดินมาส่งกลับแล้วกลับแล้ว
ผ่านแล้ว ผ่าน สอง
ยาขันได้สองร้อย
ไม่รู้
โอ้สองร้อยบาท
ซ้ำกันก็ของผมละ
โอ้
ดีดี ผมสัญญาณผมมีอยู่
ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บนึงครับ ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บนึงนะครับ
ยางจะระเบิดแล้ว
ตำน้ำซิ่งกับยางแตกแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าผมนี่แหละครับ
สวัสดีครับ ต้อง ต้องอาศัยรถนะครับ
มันเป็นทางขึ้นเนินนะครับ ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยแต่หายใจไม่ทันนะครับ
ผมยังเจ็บขามาเศร้าเลยใกล้หายแล้วละ ขอขึ้นรถสักแป๊บนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ เพิ่นบอกว่าขึ้นเขาเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
บ่เขาบ่ยาวแม่นบ่
ใช่เขาแป๊บเดียว สี่ร้อยสามสิบคนดูนะครับสี่ร้อยสามสิบคนดู
ร้อยสามสิบคนดู
ขอบคุณนะครับขอบคุณรถตู้
ทั้งนั้นมาเลยทั้งนี้ยังบ่ช้าเลย
รถตู้ทีมงานสงสัยให้ถามนะครับช่วงล่างแน่นๆ
ทั้งนี้ยังมาช้า
by นายเอนเตอร์เทนนะครับนายเอนเตอร์เทนนะครับ นายแอริกบางปูครับ
ยางก็เท่าไหร่แล้วครับ ยาง มุ้ยบ้านคนในแถวนี้
รถในขบวนนะครับรถในขบวนรถบรรทุกน้ำนะครับ จากป๋าสุพรพระใหญ่นะครับกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณป๋าสุพรพระใหญ่นะครับ เดินไปที่ไหนวันนี้ครับเดินไปที่ไหนตอนนี้มุ่งหน้ากับเปอร์นะครับมุ่งหน้ากับเปอร์นะฮะแต่ ยามบ่ายๆเย็นๆนะครับจะไลฟ์สดให้ให้ให้รับ ให้รับชมรับทราบอีกครั้งนะครับว่ามันว่าว่าเราจะไปพักจำวัดที่ไหนนะครับหลวงตาจะพักจำวัดที่ไหนนะครับ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับพักเที่ยงนะครับพักเที่ยงวัดควรไทรงามนะครับควรไทรงามนะครับ